สวัสดีค่ะ เราไปต่อที่ราศีธนูธาตุไฟค่ะ 12 ราศีค่ะ กับฝึก 3 Mindset นะคะ ฝึก 3 แกร่งค่ะ Passion Passion Deliberate นะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตค่ะ เรามาวางแผน พอสังเขปนะคะ คร่าวๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามสนับสนุนเป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ กายใจแข็งแรงค่ะ อดีตค่ะ ได้เรียนรู้ passion ความอดทน กับตัวเองเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมขบวนการ ต้องผ่าน process ค่ะ ธนูธาตุไฟ นี่ นะ การแข่งขันค่ะ นี่เพื่อน ร่วมทีมงานคนอื่นค่ะ ไปทำในสิ่งเดียวกันค่ะ เป็น The Star นะคะ งานออนไลน์งานสื่อสารค่ะ สิ่งที่ได้มาก็ การเงินดีมาก สดใสค่ะ มีความหวังมีกำลังใจ กับการงาน งานนี้ผู้คน กลุ่มใหญ่ทำกันนะมีแต่ดวงดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ เป็น The Star รวม ในนั้นนะ งานนี้การแข่งขันกันสูงค่ะ ใช้สติสมาธิปัญญาสูงมากค่ะ งาน work from home มาตนเองค่ะ ยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ ใช้จินตนาการนะ ใช้สติสูงเลยค่ะนะ ปัญญาสมาธินะคะ งานนี้ มีการแข่งขันกันมากมาย ผู้คนต่างที่ต่างเทนมาฟูนมูลชุมนุมปาร์ตี้กันนะคะ ตนเองก็จะมีเกณฑ์ได้ โยกย้ายไปอยู่ณสถานที่ใหม่ๆนะคะ อันนี้ มีเกณฑ์ก็จะมีรถสักคันบ้านสักหลังจากการเงินที่มั่นคงแล้วนะลุยไปข้างหน้านะคะ เลือดลมแคล่วคล่องว่องไวค่ะ นะการงาน ทางไกลงานออนไลน์งาน work from home ค่ะ มีกำลังใจที่ตนเองแล้วก็แบ่งปันให้กับญาติมิตรด้วยปัญญานะคะ เป็นคนเข้มแข็งค่ะ ใจชนะที่ได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยยาก การตัดสินใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญพึ่งตนเองก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นนะคะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ค่ะ เป็นบุคคลที่ผ่านอุปสรรคปัญหาด้วยความเข้มแข็ง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ก็รวยนะคะ มีการเงิน จากการลงทุนงานอยู่เบื้องหลังงานออนไลน์นะคะ การแข่งขันนี้ก็ได้พบกับการเงินมั่นคงในรอบ 30 ปีเลยนะคะ ตั้งแต่ 5 ธันวาคมปี 63 มาแล้วค่ะ งานนี้ งานเกี่ยวข้องกับ สายมูนะคะ งานใช้จินตนาการกว้างไกลดีมากนะคะ งานนี้ก็มีการเงินจากความชำนาญนะก็ชนะการแข่งขันนะคะ การเงินได้มาจากการงานเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์ก็จะมีรถสักคันบ้านสักหลังนะคะ คนเก่งค่ะ บุกลุกเข้าไปค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เป็นนักต่อสู้ มีความอดทนนะคะ ใช้ปัญญาสมาธินะคะ ความมั่นคงนะคะ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์นะคะ อันนี้ก็จะได้ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ได้มา การโยกย้ายนี่ก็ จะเดินทาง โยกย้ายชีวิต ไปอยู่อีกถิ่นที่หนึ่งนะ สถานที่เงียบนะคะ อยู่ใกล้วัดนะ วังเวงวิเวกวิโหงานนี้แหละค่ะทำให้ก่อเกิด สมาธิและปัญญานะ ได้ ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาให้ตนเองและก็ญาติมิตรได้ค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ชีวิตต้องสู้ค่ะ เป็นคนเก่งนะคะ ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคค่ะ คนเข้มแข็งค่ะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ค่ะ ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะ Present กับปัจจุบัน มีสติอยู่กับปัจจุบัน เป็นคนเก่งแล้วค่ะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนี้มั่นคง เป็นมิตรกับผู้คนทั่วไปค่ะ การลงทุนการค้าเนี่ย ได้ทำการงาน ได้เกี่ยวข้องกับญาติมิตรนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้มีประสบการณ์ด้านการงาน ชีวิตก็ลันลา การผจญภัย ครั้งใหม่เริ่มต้นในแต่ละวันก็ได้รับผิดชอบการงานเอง เป็นหัวหน้างานค่ะ งานอิสระ รักในงานอิสระ เป็น ผู้ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับผู้คน ทั้งต่างถิ่นต่างที่มาสนับสนุน สนุกค่ะงานนี้รับผิดชอบชีวิต ในแต่ละวันที่ผ่านไป งานนี้ก็ได้พบกับงานในฝัน เป็นนักไล่ล่าความฝันทำให้เป็นจริง ขยันหารักได้ทำงานที่รัก รักอิสระก็ได้ทำงานอิสระนะคะ งานนี้ก็เป็นวิทยากรสมัยใหม่นะคะ กินเดิมสังสรรค์หันษาเอาใจตลาดวัยรุ่นนะคะ คนร่าเริงคนทันสมัยค่ะ นี่แหละค่ะ งานนี้ตัวเขาเองมีปัญญามีสมาธิสูงนะคะ โดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนในจินตนาการ ดีมากนะ จินตนาการก็เกิดความมั่นคงให้กับ ชีวิตนะคะพระพฤหัสมั่นคง เป็นสี่กับลัคนาเนี่ยดวง ความรู้ความสามารถ นะมีชื่อเสียงไปไกลนะคะมีเกณฑ์ก็จะได้พบกับความ มั่นคงนะก็เริ่มต้นทำฝันให้เป็นจริงนักไล่ล่าฝัน มีเกณฑ์ก็จะได้บ้านสักหลังนะคะ อยู่ใกล้วัดนะวังเวงวิเวกเวโหนั่นแหละงานนี้ต้องใช้ปัญญาสมาธิสูงก็มีการเงินรวยเลยนะคะจากความขยันขยันหา รักได้ทำงานที่รักนะจินตนาการกว้างไกลเป็นคน กว้างขวางนะคะ ขยันหาการเงินก็ได้มาจากงานที่ได้ใช้ปัญญาความสามารถมั่นคงทำมายาวนานแล้วค่ะ งานนี้ ก็ชอบหมั่นเพียรถือศีลปฏิบัติธรรม สวดมนต์อุทิศบุญกุศลนะคะก็ยิ่งให้ยิ่งได้เป็นเรื่องของลี้ลับเร้นลับนี่ก็มุ่งไปทางสายมูก็สำเร็จรวยค่ะขยันหาการเงินจากจินตนาการแก้ไขปัญหาให้กับญาติมิตรที่มีปัญหา ได้ก็สำเร็จ ชัยชนะ สอบบรรจุรับราชการก็ได้ลาภมั่นคงเป็นนักปกครองค่ะดำเนินชีวิตอยู่กับปัจจุบันด้วยปัญญาสมาธินะคะลาภผลนี่ก็ได้ทำการค้างานบรรจุรับราชการงานต่างชาติงานต่างประเทศการเงินก็ได้มา จากการแลกเปลี่ยนการเงินต่างแดนต่างถิ่นนะคะตนเองก็ได้พบกับงานอยู่เบื้องหลังการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นนะมีเกณฑ์มี รถสักคันบ้านสักหลังมั่นคงเพื่อธุรกิจหาการเงินรับผลลาภผลตนเองนะคะในรอบ30 ปีต่อมาเนี่ยแหละค่ะ ไม่มีอะไรมาโดยง่ายนะคะต้องใช้ความคิดจินตนาการความคิดนี้คิดและเป็นประโยชน์ก่อเกิดการเงินรายได้นะ คิดแล้วให้เกิดปัญญานำมาใช้ประโยชน์ ให้กับตนเองมีการเงินรายได้จากการใช้ความคิดจินตนาการ เอเซนค่ะอยู่กับปัจจุบันนะแก้ไขปัญหาได้ด้วยสติก็เกิดปัญญานะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนั่นแหละ น่าเบื่อและนั่นก็คือท่านผู้นำค่ะ ทำงานใหญ่ใจนิ่งเก่งบวกเฮงค่ะ Deliberate ความตั้งใจนะคะ ความตั้งใจควบคุมการกระทำและคำพูดของตนเองนะ เป็นผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาและก็ เหตุและผลนะคะ อุปสรรคการแข่งขันผ่านพ้นไป ด้วย การอยู่บนพื้นฐานหาลาภผลอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมนะคะก็เกิด การเงินรายได้ อนาคต deliberate ความตั้งใจนะคะ ความตั้งใจ การควบคุมการกระทำคำพูดนะ ได้ มีคุณธรรม นำชีวิตนะคะสร้างโลกใหม่ๆของตนเองค่ะ The World เสาในเรือนเสาการเงินในรอบ 30 ปีนะคะตั้งแต่ 5 ธันวาคม 63 ถึง 1 มีนาคม 66 การเงินดีมากมั่นคงด้วยปัญญาสมองดีเดินทางมาหลายรอบโลกรู้รอบตัวยังไม่เท่า ค้นพบความสุขสงบของตนเองแล้วนะคะค้นพบตัวตนของตนเอง การงานมั่นคงมากนะคะได้บริหารการงานด้วยปัญญาความอุดมสมบูรณ์มาเยือนได้สร้างโลกใหม่ๆของตนเองงานต่างชาติงานต่างถิ่นต่างประเทศนะงานนี้งานหนักเหน็ดเหนื่อยชอบทำงานแบกหามได้ทำทั้งงานเกี่ยวข้องงานปัญญาและการงานเกี่ยวข้องกับงานโรงงานหนักใหญ่โตเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะ เทวดานางฟ้าจัดให้แล้วเมื่อพอใจไม่ประมาทนะคะอันนี้ก็มีลางสังหรณ์มีญาณสัมผัสดี ก็ได้ใช้ ความรู้ความสามารถด้านปัญญาดีมีการเงินเข้ามาเล็กๆผสมน้อยอีกนะคะเหมือนได้ลาภลอยถูกหวยถูกรางวัลนะลองเสี่ยงโชคดูนะคะ โอกาสการเริ่มต้นนี้ก็ให้รางวัลกับชีวิตนะก็เริ่มต้นด้วย มีกำลังใจที่ดีค่ะมีการเงินเข้ามาใช้ไม่ขาดมือค่ะมีเข้ามา เล็กๆน้อยๆงานเสียสละงานปิดทองหลังพระงานนี้ก็เป็นคนชอบดูหนังฟังเพลงนะคะการงานนี้ก็ทำโดดเดี่ยวลำพังก็ทำสำเร็จนะคะงานนี้ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะงานเสียสละอดทนถึงที่ได้ดี ในที่สุดนะคะ มีจินตนาการลึกซึ้งยังรากลึกลงไปนะคะ คนเย็นจิตใจคอเยือกเย็นนะคะปล่อยวางนะคะไม่ยึดมั่นถือมั่นค่ะ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนนะสิ่งที่ เสียสละไปได้กลับคืนมาคือเป็นของขวัญของรางวัลให้กับชีวิตนะโดยผลบุญทำกรรมดีนะปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติเป็นคนที่เสียสละ คนรักสงบนะคะเป็นคนเงียบนะชอบ ทำการงานบุญงานกุศลนะคะงานอยู่เบื้องหลังค่ะก็วันเวลาหมุนเวียนมานะคะตั้งแต่วันที่7เดือน7ก็ได้ทำต่อไปนะคะงานนี้ก็มีการเงิน จากการ ที่ได้ ทำความดีงามนะคะไม่มีเหตุบังเอิญนะคะเป็นผู้เสียสละเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะอันนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีดวงตาเห็นธรรมไฟธรรมะนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ จอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรม ได้ทำการงานบุญงานกุศลค่ะ อันนี้ก็ปล่อยวางนะคะ สิ่งที่ปรารถนาไม่ได้เป็นเรื่องของผลบุญธรรมกรรมเก่านะ ทำความดีงามต่อไปตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติต่อยอดไปชาติภพถัดไปเลยนะคะ ผู้เสียสละนะคะ สิ่งที่ได้มาการงานนี้เป็นการงานที่ ทำ ด้วยการเสียสละเป็นผู้ให้ ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นได้แก้ไขปัญหาให้กับตนเองและญาติมิตรแล้วก็ปล่อยวางแล้วค่ะ ดวงตาเห็นธรรมได้พบกับความสุขสงบ Guidance มีแสงสว่างนำทางนะคะ ด้วยปัญญาที่สดใสค่ะ มีกำลังใจที่ตนเอง และแบ่งให้กับญาติมิตรค่ะ Mission to the Moon กับ Motivation ค่ะมีเป้าหมายแม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวนะคะ มีเป้าหมายมุ่งพุ่งตรงไปค่ะ งานนี้ทำจนวัยเกษียณนะคะ จนแก่จนเฒ่าค่ะ งานแตกฉานในการงาน Self Belief อย่าขาดศรัทธาเชื่อมั่นในตนเข้าไว้ ว่าทำความดีแล้วย่อมได้ดี ไฟดับนะคะ